ตึกดาวรุ่งทีวีสีเจ็ดสิบสี่กรกฎาคมนะครับซ้ายมือ Anantasak Panyutthapoom เจ้าของฉายาศอกขวานพบกับวัชระเล็กวงเวียนใหญ่พลาซ่าพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ที่เวทีลุมพินีครับ กางเกงแดงฉายาศอกขวานนะครับศอกคมหมัดหนักออกอาวุธนี่หืมโหดร้ายมาก วันนี้เจอกับมวยจังหวะฝีมือครับกางเกงน้ำเงินคนนี้นี่วัชระเล็ก มวยคู่นี้นี่ตกลงกันชกในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับแต่ว่า ชั่งเรียบร้อยแล้วต้องไปรับประทานอาหารให้น้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์เนื่องจากว่ากฎกติกาของเวทีมวยลุมพินีนั้นหนึ่งรายการจะต้องมีมวยหนักหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์อยู่หนึ่งคู่นี่ครูออสครับลูกพี่ของ วัชระเล็กครับ ดังนั้นถ้าหากว่าในรายการไม่มีนักมวยคนไหน คู่ไหนหนักถึงหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ครับมวยประเภทหนึ่งร้อยยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนี่ชั่งน้ำหนักเรียบร้อยแล้วนี่นะครับตามที่ตกลงกันมาแล้วจะต้องไปรับประทานอาหารและกลับมาชั่งอีกครั้งหนึ่งให้ได้หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ตามกติกาของเวทีครับ ตกลงกันก็ชั่งกันให้เรียบร้อยแต่ว่าเมื่อชั่งถูกต้องน้ำหนักแล้วก็รับประทานอาหารให้ถูกต้องกับทางเวทีกำหนดไว้ครับคือหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ นี่แสนไกลครับ ค่ายเดียวกับกางเกงน้ำเงินก็มาเชียร์อยู่ด้วย อย่างยกที่สองแล้วครับขึ้นมานี่ผู้ชมให้มวยกางเกงน้ำเงินครับจังหวะฝีมือได้เปรียบห้าสี่ กางเกงแดงนั้นหนักทุกลูกทุกดอกทุกเม็ดนะครับแต่ว่าน้ำเงินนั้นมาสุดยอดของจังหวะฝีมือมวยเชิงรับและชกดีมากแต่หลายคนบอกว่าหัวใจยังไม่เต็มร้อย ดูซิว่ามวยฝีมือกับมวยหมัดหนักบู๊คือกางเกงแดงนั้นใครจะอยู่ใครจะไป วางแข้งอืมอนันต์ศักดิ์ขยับเข้าไปมวยคู่นี้ไม่เคยเจอกันนะครับไม่เคยพบกัน ศักดิ์ขยับขยับเข้าไปหา ศอกของแกหมัดของแกอย่าไปล้อเล่นครับเป็นมวยกล้าออกอาวุธ วัชระเล็กก็ต้องตั้งการสูงครับเจอมวยหมัดมวยศอกนี่ขยับหลอกมาก ขยับยึกยักนิดหน่อย มวยเอาขวาออกด้วยกันทั้งคู่ ว่าจะเล่นของสูงเอาแล้วครับ หมดยกที่สอง แม่ทำชูมือแบบไม่เท่าไรเลยไหนใครบอกว่า อนันตศักดิ์ศอกคมหมัดหนักผมไม่เห็นกลัวแม่ลูกนี้ต่อยแล้วลื่นเองครับ คุณยุทธภูมิครับมาสอน อนันตศักดิ์บอกมีแย่มีหมัดอัปเปอร์คัตหมัดตรงบอกให้เน้นหน่อย หมดยกที่สองครับก็ยังเหมือนเดิมครับ ห้าสี่ กางเกงน้ำเงินได้เปรียบครับ ผู้ชมก็ยังเชื่อในมวยฝีมือครับมวยเชิงรับ เป็นมวยรับเหนียวแน่นนะครับ ถีบยันเอาไว้มามวยรับแล้วมีลูกถีบแน่นๆนี่น่ากลัวนะครับ ชกยาก อนันตศักดิ์จะเข้ายังไงครับวันนี้ มวยค่าตัว อนันตศักดิ์นี่ เฉียดเฉียดสองแสนนะครับแสนห้าขึ้นแสนหกแสนเจ็ด วัชระเล็กก็ขยับขึ้นมาใกล้แสนแล้วตอนนี้ ถีบยันเอาไว้แม่ท่าทางเป็นมวยชกยากครับ แม่มวยลูกถีบยาวๆนี่ถีบแน่นถีบเก่งนะครับน่ากลัวขยับหลอก วางแม่สวยครับวางเล่นลูกฉาบฉวยแล้วพลิ้วออกไป อนันตศักดิ์สั้นกว่าครับเข้าลำบากเหมือนกัน แกยึกยึกครับดูครับวัชระเล็กเนี่ยยึกยึก ถีบยันเอาไว้ อืมอนันตศักดิ์พยายามจะเดินเข้าไปสาวหมัดยังไม่ได้ถีบยัน อนันตศักดิ์ก็ ทำตาดุคูแล้วครับ เตะกวาดข้างล่าง แทง ถีบยันแม่ดูถีบยาวดีจัง ก็บอกว่าจุดอ่อนของกางเกงน้ำเงินเนี่ยอยู่ที่หัวใจครับ หัวใจไม่เต็มร้อย ถ้าหากว่าหัวใจเต็มร้อยเมื่อไหร่แล้วก็หืม ใครก็ลำบากน่ามีหน้าทำหน้าตาล่อหลอก เขี่ยข้างล่างเบิ้ลนิ่มๆ ถีบยัน ถีบยันมาลูกถีบของแกนี่เป็นลูกที่น่ารำคาญที่สุดครับจุกจิกจู้จี้เหลือเกิน เพียงแต่ว่าออกอาวุธไม่เน้นเท่านี้ครับอ่ามีเขี่ยขาหน้าด้วยนะครับเขี่ยให้เสียศูนย์เขี่ยขาหน้าอีกแล้ว หมดยก ไปเลยครับหมดยกที่สามที่เจ็ดสองครับ ดูลูกเขี่ยขาหน้าของแกร้ายมากครับดูครับเขี่ยให้เสียศูนย์ครับเอียงไปเลยครับมวยหมัดนี่เจอเขี่ยขาหน้านี่ยืนไม่อยู่นี่ต่อยไม่ได้ครับ ดูครับเตะเตะขาหน้าครับ
พอจะมามันจะเขายึกเตะเนี่ยเพราะเพราะถีบขวาได้แต่ว่ามันวิ่งก้าวขามามัน
สั่งเขี่ยขาหน้าเลยครับครูออสบอกว่าวางขวาข้างล่างเขี่ยขาล่างเลยครับ <laughs> คุณยุทธบุตรบอกว่าราคาเป็นรองแล้วนะแหมสอนมวยตามราคา บอกเน้นเลยต่อไปนี้ออกหมัดให้เขากลัวไปเลยอัปเปอร์คัตฮุกอัปเปอร์คัต ไม่ใช่ต่อยหมัดสองหมัดให้ต่อยเป็นชุด หมดยกที่สามครับ มวยเชิงรับวัชระเล็กเนี่ยได้เปรียบเจ็ดสอง เป็นมวยชกยากเลยครับ ถีบยันเอาไว้ ลูกถีบของแกนี่ทำให้น่ารำคาญมากถีบแน่นเหลือเกิน เพียงแต่ว่าออกอาวุธแกไม่เน้นถ้าออกอาวุธเน้นๆหนักๆเมื่อไหร่แล้วก็โอ้โห คู่ต่อสู้จะแหยงนะครับ นี่ออกแต่เฉพาะลูกจุกจิกนี่คู่ต่อสู้ก็ไม่เจ็บไม่แหยงนี่ก็บางทีก็หยุดเขาไม่อยู่ถ้าหากว่ามวยหัวใจดีนะครับเอาครับเดินแล้วครับอนันตศักดิ์เดินแล้ว โอ้ยหมัดซ้ายโดนแล้วครับเคลียร์ข้างล่างเอาแล้วครับ ออกต้องออกให้หนักกว่านี้ครับวัชระเล็ก แม่ราคาเป็นต่อตั้งเจ็ดสองแม่แต่ถีบดีเหลือเกินครับ แต่ว่าอาวุธเตะของแกนี่น่าจะออกให้แรงเลยว่าให้คู่ต่อสู้สะเทือนเลยครับ ไม่ออกแรงนี่คู่ต่อสู้ไม่กลัว เตะเบาไป กะฟันศอกครับจ้วงศอกเลย อนันตศักดิ์เดินช้าไปหน่อยครับต้องเดินให้เร็วครับ เดินช้านี่โดนถีบกระเจิงเลยนะครับแยบรบกวนถีบดูครับแม่ถีบดีจริง เป็นมวยที่ถีบสวยเลยแหละครับ ดูครับ อนันตศักดิ์ไม่เดินเร็วครับเอาครับต้องเดินให้เร็วครับช้าไม่ได้นะครับ โอ้ยลูกนี้โดนเต็มเต็มครับหมัดซ้ายอ้าวอนันตศักดิ์ล้มไปด้วย ว่า ไม่งั้นนับไปแล้วนะครับ โอ้โห โดนเต็มเต็มเลยครับวัชระเล็ก อนันตศักดิ์ไปช้าแล้วเสียหลักล้มไปด้วยครับ ก็เลยกรรมการไม่นับเลยครับโดนไหมอือวัชระเล็กหันเลยหันขวางแล้ว อ่าเอียงไปเลยครับโอ้โหดูครับอนันตศักดิ์ถีบยันเอาไว้แม่เมื่อกี้ถ้าอนันตศักดิ์เล็กอนันตศักดิ์ไม่ล้มตามลงไปครับนับแน่นอนครับอือหือ แม่แกยึกยึกยักยักตัดสินใจไม่ค่อยแน่ครับวัชระเล็กนี่ สงสัยจะใช่แล้วครับที่เกจิบอกว่าต้องโอ้โห บำรุงหัวใจให้เต็มร้อยหน่อย เรียกว่าต้องรับประทานยาบำรุงหัวใจครับ โอ้โหแทงดูครับอาวุธแกสวยงามนะครับ แต่ว่าไม่กล้าออกอาวุธเน้นๆกลัวตัวเองเสียศูนย์และโดนโต้แรงๆ อาวุธก็เลยกลายเป็นฉาบฉวยไป อนันตศักดิ์ดูท่าทางมาไฟนี้คล้ายว่าซ้อมไม่ดีครับเหนื่อยเร็ว แต่ว่ายกนี้นี่อาการของวัชระเล็กไม่ค่อยดีนะครับโดนแล้วมีตกใจ ขยับขยับจิ้มหมัดแทงจิ้มหมัดอีกแล้ว อือหือศอกสวัสดิ์เสวียนเหลือเกิน ดึงหน้าหลบ ยิงหมัดโอ้ยอัปคัต อาวุธของวัชระเล็กชักเบาแล้วครับ วางแข้ง แม่เตะดูครับเดี๋ยวโดนอือหือโดนจริงๆดูครับ โดนแล้วมีอาการครับวัชระเล็กนี่ โดนแล้วยังไงก็ไม่ทราบโดนแล้วก็คล้ายๆกลัว หมดยกที่สี่ยกนี้ไม่ดีครับวัชระเล็ก ดูครับลูกนี้โอ้โหหล่นเลยนะครับมาแต่อนันตศักดิ์ไปกระโจนยังไงไม่ทราบครับ ทำให้ตัวเองล้มไปด้วยครับลุกช้าพอลุกช้ากรรมการก็เลยไม่นับไม่งั้นนับแล้วครับลูกนี้เนี่ยโดนเต็มๆเลยครับ ครอสบอกว่าผลักแล้วเตะผลักแล้วหวดก็สอนเป็นภาษาโคราชครับบอกว่าชิงดำครับ ก็ชิงดำจริงๆครับหมดยกที่สี่นี่ราคาเหลือแค่เสมอวัชระเลยครับ เพราะว่ายกสี่ออกอาการไม่ดีคล้ายๆว่าจะถอดใจหน่อยๆด้วยครับโดนแล้วตื่นตกใจ ยกสุดท้ายครับ เสมอวัชระเลยครับ เดินแล้วครับอนันตศักดิ์ต้องเดินขู่เพราะว่าวัชระเล็กนี่ทำท่าไม่ดีครับ ไปเสียลูกโดนต่อยล้มแต่ว่าก็ไม่เสียมากมาเสียมากตอนหลังที่ทำท่าตื่นตกใจแล้วก็ท่าทางหันเลยหันขวาง แม่ ซ่อมหัวใจหรือว่าเสริมหัวใจให้แข็งแกร่งอีกหน่อยแล้วก็ได้เรื่องครับวัชระเล็กนี่ ยิงหมัด วางแข้งสวยครับอัปเปอร์คัต วางแข้งแม่ ยึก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 ครับอนันตศักดิ์จะเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้า เดินช้าไป เป็นมวยชิงดำครับคู่นี้กางเกงน้ำเงิน ได้เปรียบนิดนิด เสมอวัชระเล็กเสมอกางเกงน้ำเงินครับ และอนันตศักดิ์เดินช้าดูว่ามาไม่ค่อยดีนะครับเหนื่อยเร็วครับธรรมดาเนี่ยอนันตศักดิ์นี่แข็งแรงแข็งแกร่งกว่านี้ จ้องจ้องกันอยู่ครับยิงหมัด มาวันนี้อนันตศักดิ์มาไม่ค่อยน่ากลัวยิงหมัดเอาครับเขี่ยข้างล่างทีหนึ่ง วัชระเล็กก็พริ้วครับ โยนฟันยางทิ้งแล้วครับหายใจไม่ถนัด ฟันยางทับปากนะครับหายใจลำบากถีบยันแม่โอ้โห ลูกนี้ถีบเสียศูนย์เลยครับ อ้าวลงอีกว่า ดูครับ เตะแล้วลื่นครับ แม่ ยังว่าครับผ้าใบนี่ สิบห้าวันซักที่โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วถ่ายไหมถ่ายไหมโอ้โหลูกนี้ twin action ครับเด้งเชือกออกมาโดนเข่าตาม เสียเลยครับ วัชระเล็ก ล้มสองทีโดนดันแทงอีกทีหนึ่งไปเลยครับ โอ้โหดูครับต้องเดินแล้วครับรู้เลยครับว่าเป็นรองถอยมาตลอดดูครับอนันตศักดิ์คุมเลยครับชำเลืองมองเวลาเล็กน้อยครับ ตั้งกำแพงหน้าล็อกเอาไว้ ให้เวลาหมดไปโดยที่วัชระเล็กไม่ทำอะไรให้เป็นประโยชน์ดูครับ แม่ วัชระเล็กทำหน้าตาเซ็งๆดูสิครับ โดนถีบโดนดันสองทีไปเลยครับล็อกโอ้ยไปครับลุกช้าก้นหนักซะแล้ว ไม่ได้โดนอะไรมากครับแต่ว่าเรี่ยวแรงไม่มี แม่นึกจะหมดแรงก็หมดไปเลยครับดูครับล็อกดูครับทำอะไรไม่ได้ครับหนีไม่ออกซะแล้ว โอ้ดูครับ มวยแพ้ไม่เยอะแต่ว่าดูแล้วเละเทะครับแม่ดูครับ ดูครับลูกนี้ครับ ไม่ได้เจ็บปวดรวดร้าวเลยนะครับแต่ว่ามันเสียหลักเสียเหลี่ยมเสียศูนย์เสียรูปทุกอย่างดูครับดูไม่ได้เจ็บอะไรครับแต่ว่ามันเสียเละเทะเลยครับ แพ้ไม่ได้เจ็บปวดแต่ว่าแพ้เละเทะครับแพ้ยกสุดท้ายนะครับ Anantasak Panyutthapoom เป็นฝ่ายชนะคะแนน มวยคู่นี้ชกกันอีกได้นะครับแต่ว่าวัชระเล็กนี่ต้องไปซ่อมหัวใจให้แข็งแกร่ง